สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนคุยชวนปลูก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแร่ยิบซ้ำที่ชาวสวนหลายคนเคยได้ยิน แต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แล้วมันช่วยพืชได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะพี่เบน พูดถึงยิปซัมหลายคนอาจจะนึกถึงวัสดุก่อสร้างใช่ไหมคะ แบบแผ่นฝ้าเพดานอะไรพวกนั้น
ถูกเลย แต่น้อยคนจะรู้ว่าแร่ยิปซัมเนี่ยมีประโยชน์ต่อพืชด้วย โดยเฉพาะพืชไร่ พืชผัก หรือแม้แต่ไม้ผล
ก่อนอื่นเลย เรามารู้จักกันก่อนค่ะว่า ยิปซัมคืออะไร มันคือแคลเซียมซัลเฟตหรือแคลเซียมซัลเฟตซึ่งเป็นแร่ธรรมชาติ มีลักษณะเป็นผงสีขาว บางครั้งอาจมีสีนวลเทา เป็นแหล่งของแคลเซียมและกำมะถันสำหรับพืชค่ะ
แค่ฟังชื่อแคลเซียมกับซัลเฟตก็รู้เลยว่ามีแร่ธาตุสำคัญนี่นา แล้วพืชต้องการแคลเซียมไปทำอะไรบ้างล่ะ
พืชต้องการแคลเซียมเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับเซลล์ผนังของพืชค่ะ ช่วยให้ลำต้นแข็งแรง ใบไม่เหลืองง่าย ลดการหลุดร่วงของดอกและผล ส่วนกำมะถันนะคะ หรือซัลเฟอร์ ก็ช่วยในการสร้างโปรตีนและเอนไซม์ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต
โอ้โห ฟังดูดีมาก แล้วมันช่วยเรื่องดินได้ไหมอาย
ดีมากค่ะ ยิปซัมยังช่วยปรับสภาพดินด่าง หรือดินที่มีโซเดียมสะสมสูงๆ ให้ร่วนซุยมากขึ้น ช่วยให้รากพืชหายใจสะดวก แถมยังลดความเค็มของดินได้ด้วย
แล้วถ้าชาวสวนที่ฟังอยู่สนใจอยากใช้ต้องใช้ยังไงครับ
สามารถโรยยิปซัมลงบนดินรอบโคนต้นพืชได้เลยค่ะ ประมาณ 25-50 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วรดน้ำตาม หรือจะคลุกกับปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ โดยเฉพาะในช่วงก่อนปลูก หรือช่วงที่พืชกำลังโต
แล้วต้องใช้บ่อยไหม
ไม่ต้องบ่อยค่ะ ปกติใช้แค่ปีละ 1-2 ครั้งก็เพียงพอ โดยเฉพาะในดินที่มีปัญหา เช่น ดินแน่น ดินเค็มดินเหนียวจัด พอใช้แล้วจะเห็นว่าดินร่วนขึ้นจริง ๆ ค่ะ
แล้วมันใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยไหม
ส่วนใหญ่ใช้ได้ค่ะ โดยเฉพาะพืชที่ต้องการแคลเซียมสูง เช่น พริก มะเขือเทศ กะหล่ำปลี ถั่วเหลือง ข้าวโพด ส้ม มะม่วง แล้วก็พืชหัวอย่างมันสำปะหลังด้วยค่ะ
คนปลูกไม้ผลก็ใช้ได้ พืชผักก็ได้ เรียกว่าเกือบครบทุกกลุ่มเลยนะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นตัวช่วยให้พืชดูดปุ๋ยตัวอื่นได้ดีขึ้นด้วย โดยไม่ใช่ปุ๋ยโดยตรง แต่ช่วยให้ระบบรากทำงานดี
แล้วมันมีข้อควรระวังอะไรไหม
ต้องระวังการใช้ยิปซัมในพื้นที่ที่เป็นดินกรดจัดมากๆนะคะ เพราะยิปซัมไม่มีคุณสมบัติในการลดความเป็นกรดเหมือนโดโลไมต์นะคะ
อ่าใช่ คนชอบสับสน คิดว่ายิปซัมเหมือนปูนขาวหรือโดโลไมต์แต่จริง ๆ มันทำหน้าที่คนละแบบ
ถูกต้องค่ะ ถ้าดินกรดใช้โดโลไมต์แต่ถ้าดินแน่น ดินเค็ม หรืออยากเพิ่มแคลเซียมซัลเฟตต้องใช้ยิปซัม
สุดท้ายนี้ยิปซัมกาดไม่ได้ทำให้พืชโตทันใจแบบปุ๋ยเคมี แต่ช่วยเปิดทางให้พืชดูดสารอาหารอื่น ๆ ได้ดีขึ้น เหมือนคนปูถนนให้พืชเดินนั่นแหละ
และยังช่วยปรับดิน ช่วยราก ช่วยสร้างสมดุลในระบบรากพืช เรียกได้ว่าเงียบๆ แต่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ
ใครยังไม่เคยลองยิปซัมลองหาซื้อมาทดลองใช้ดูครับ โดยเฉพาะในแปลงที่มีปัญหาดินแน่น ดินเหนียว หรือพืชรากไม่เดิน
สำหรับวันนี้ชวนคุยชวนปลูกขอลาไปก่อน แล้วพบกันตอนหน้า เราจะมาคุยกันเรื่อง มูลไส้เดือนมีชีวิต ว้าว รอฟังนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ